น้ำดีเนี่ยออก
ก็คือเอาออกทั้งสอง
บางทีเอ่ออาจจะเอาเอาถุงน้ำดีออกด้วยซ้ำเนื่องจากมีการอักเสบค่อนข้างรุนแรงหรือคนที่เป็นระยะสุดท้ายคือเป็นมะเร็งตับ
ครับ
ซึ่งไม่อยากให้ถึงตรงนั้นเพราะว่าถึงขั้นเป็นมะเร็งตับเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ
ครับ รักษา
รักษายากมาก
รักษายาก
ใช่
ครับ
เป็นอันตรายถึงกับชีวิตได้เลยตัวนี้
แล้วในกรณีที่แบบเราต้องเอาทั้งพยาธิออกทั้งถุงน้ำดีออกอย่างเงี้ย
ครับ
เราเอาออกแล้วออกเลยใช่ไหมครับ
ออกแล้วออกเลยครับ
ไม่มีถุงอันอื่นมาเปลี่ยนนะครับ
อ่า ต้องต้องดูก่อนว่าถ้าถ้าออกแล้วคือออกเลยไม่มีเปลี่ยน
อ๋อไม่มีถุงน้ำดีเปลี่ยนนะครับ
แต่ว่า ไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนให้ตอนนี้
ไม่มีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ
ก็ ใช่แต่ว่าถ้าผ่าตัดเอาออกเนี่ยก็คือต้องเป็นมากแล้วคุณหมอที่ผ่าตัดก็จะดูก่อนว่า จะรักษาไว้ได้ไหม การที่จะเอาไว้เนี่ยก็คือหลักๆคือไม่เป็นมะเร็งดูแล้วว่าข้างในเนี่ยเนื้อมันไม่ใช่มะเร็ง
ครับ
ก็พอจะรักษาได้แต่ถ้าดูแล้วผ่าตัดเข้าไปปุ๊บ หรือวินิจฉัยก่อนหน้านี้ว่าเป็นมะเร็งต้องเอาออกอย่างเดียวไม่งั้น ค่อนข้างจะอันตรายมาก
ครับผม แล้วในกรณีที่แบบเรารักษาหายแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่ไหมครับ
ครับแน่นอนครับถ้าพฤติกรรมการรับประทานยังเหมือนเดิมอยู่ยังทาน
แน่นอนใช่ไหม การกิน
อ่าปลาสุกๆดิบๆอยู่นะครับอยากจะเน้นอีกซ้ำอีกทีเรื่องปลาเนี่ยถ้ากลับไปบริโภคอัตรากับการติดเชื้อซ้ำเป็นใหม่ก็ยังมีอยู่ได้
ครับ ครับ
ครับผม
ครับผมเห็นคุณหมอเน้นเรื่องปลาหรือเรื่องพวกกุ้งพวกหอยอย่างเงี้ยก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าอันนั้นก็จะ จริงๆแล้วค่อนข้างน้อยแต่ก็พบได้นะครับ
ครับ
ในในกุ้งน้ำจืดบางชนิดตัวพยาธินี้ก็จะแฝงอยู่ด้วย
ครับ คือกุ้งน้ำจืดบางชนิดก็มีด้วยนะครับ
ใช่ อย่างอย่างเมื่อกี้หอยมันเป็นแหล่งของของ การเป็นในวงจรชีวิตเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเราบริโภคโดยที่ในกลุ่มอาหารสัตว์น้ำเนี่ยที่ไม่ได้ผ่านให้มันสุกเนี่ย
กระบวนการทำให้สุกนะครับก็มีโอกาส
โอกาสติดเชื้อได้ครับ
ครับแล้วอย่างพวกเนื้ออย่างเงี้ยครับจะมีพยาธิตัวนี้อยู่ไหมนะครับหรือว่า
เนื้อเนื้อหมูเนื้อ
เนื้อหมูเนื้อสดอย่างเงี้ยครับ
วัวเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยอ่าตัวนี้จะไม่ได้อยู่ใน อ่าในเนื้อพวกนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วพยาธิตัวนี้มันจะ อยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างที่บอกไม่ใช่มีคนอย่างเดียวมีปลาอ่าโทษนะมีมีสุนัขมีแมว ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอในวัวในในหมูเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
อ่า
ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ
ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ คือเขาไม่ได้กินเนื้อเนื้อปลาหรือว่าเกษตรกรไม่ได้เอาเนื้อปลาที่สุกดิบไปเลี้ยงพวกตัวอย่างนั้น
ครับ ครับ
ก็จะไม่มักไม่เจอ
ครับอย่างพวกลาบก้อยที่ดิบๆอย่างเงี้ยจะมีพยาธิตัวนี้อยู่ไหม
ลาบก้อยจากเนื้อปลาว่า
ลาบก้อยจากเนื้อปลาจากเนื้อวัวเนื้อหมูอะไรก็
อ่าถ้าเป็นเนื้อปลาโอกาสเจอได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับถ้าเป็นก้อยดิบนะครับ
ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ย เจอพยาธิตัวอื่นเช่นตืดพยาธิตืดหมูตืดวัว
ตืดหมูตืดวัว
เราอาจจะไม่เป็นพยาธิไม่ใช่ตาอาจจะไม่ใช่ตัวตืดแทน
อ๋อก็คืออาจจะไม่เจอตัวนี้นะครับแต่อาจจะไปเจอเพื่อนใหม่นะครับ
ใช่ เจอตัวอื่นแทน เจอเพื่อนใหม่ใช่
อ๋อโอเคครับ แล้วแบบเรามีวิธีปฏิบัติยังไงครับคุณหมอที่จะไม่ให้กลับมาเป็นโรคนี้อีก
ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าวิธีการการติดโรคเนี่ยก็คือคือการบริโภคเนื้อปลานะใช่ไหมครับที่มันมีเราก็หนึ่ง
ครับ
อันดับหนึ่งเลยคือ อยากจะเน้นว่าให้ปลาสุก
ปลาสุกครับ
ไม่ว่าจะเอาไปประกอบอาหารที่ไหนก็ตามขอให้สุกไว้ก่อน
ครับผม
อันที่สองเรื่องอุจจาระ นะครับอุจจาระคือขอให้ขับถ่ายในส้วม
ครับ เป็นที่เป็นทางแบบถูกถูกสุขลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นที่เป็นทางใช่ ครับอย่าปล่อยไปตามแม่น้ำลำคลองเพราะว่ามันจะกลับไปวงจรชีวิตของมันได้
ครับ
อันที่สามคือสัตว์เลี้ยง
ครับ
อันนี้ดูแล้วเอ๊ะบางทีมันเกี่ยวอะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้คือสุนัขกับแมวเนี่ย
ครับ
ถ้าเราให้เขากินปลาสมมุติเราประกอบอาหารปุ๊บเราเหลือเศษปลาแล้วเราก็โยนให้เขากิน
ครับ
มันก็จะเข้าไปอยู่ในในสุนัขกับแมวได้
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะถ่ายเอาไข่ไปลงแหล่งน้ำได้เหมือนกันเพราะสุนัขกับแมวคงไม่ได้เข้าห้องน้ำใช่ไหม
อ่า ครับผม
ครับผมก็คือเป็นวงจรพวกนี้มา
ครับผม
นะครับ
ครับ ก็คือ หลักๆแล้วก็อยู่ที่อาหารการกินเนาะครับและที่พาหะที่สำคัญพาหะหลักที่นำเอ่อโตพยาธิใบไม้ในตับเข้าสู่ร่างกายก็คือปลานะครับ หรือว่าจะเป็นสัตว์น้ำจืดชนิดอื่นก็มีโอกาสที่จะติดโรคนี้ได้คือกันนะครับ แต่ก็มีวิธีรักษาสุขภาพแบบง่ายๆนะครับ มีวิธีการระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมคนใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคพยาธิใบไม้ในตับนะครับ ยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ในทางกับทางรายการนะครับ ตามเบอร์โทรที่ได้แจ้งไว้แล้วข้างล่างนี้นะครับ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ครับ โอเคครับ ช่วงนี้รายละเอียดเรายังมีอีกหลายที่จะต้องคุยกันต่อ แต่เบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันช่วงถัดไปครับ ครับ เบรกนี้ก็เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะครับ ของรายการอยู่ดีมีแฮงครับ ซึ่งออกอากาศทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ เมื่อนี้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพยาธิใบไม้ในตับนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่มีคำถามนะครับ มีข้อสงสัยแล้วก็อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เรื่อยๆนะครับ จากเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนะครับ แล้วเราจะเอาคำถามของคุณมาตอบกันในช่วงนี้นะครับ โอเคครับ จากเบรกแรกนะครับ ได้คุยกับคุณหมอไปแล้วหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่า หลังจากนี้เราจะมีเอ่อ เอ่อเรื่องเล่าเกี่ยวกับพยาธิใบไม้ในตับจังใดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาถามคุณหมอต่อเลยนะครับ กับคำถาม ต่อไปเลยครับ ครับคุณหมอ
ครับ
เอ่อ จากที่เราคุยกันในช่วงแรกๆนะครับ ตั้งแต่อาการสาเหตุแล้วก็วิธีดูแลอย่างเงี้ย
ครับผม
คุณหมอช่วยเสริมมีอะไรจะช่วยเสริมกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับก็ อ่าอยากจะเสริมเรื่องของ อ่าวิธีการตรวจรักษาคือคืออย่างที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับจากวิทยาเนี่ย
ครับ จากพิธีกรสองหนุ่มหล่อใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าจากสอนหนุ่มหล่อที่ได้รับการตรวจเนี่ยก็คือ เราจะตรวจพบได้ก็คือหลักๆเลยที่ง่ายที่สุดที่เราทำกันก็คืออุจจาระ
อุจจาระนะครับ
อุจจาระนะครับ คราวนี้เนี่ยอยากจะฝากไปก็คือหลักๆเขาเรียกว่าบัญญัติสักสี่ประการสำหรับพี่น้อง
บัญญัติสี่ประการ
สี่ประการ
นะครับ
อันแรกก็คือสู้กับตัวเองก่อน ถ้าเราคิดจะกำจัดโรคนี้ สู้กับตัวเองหมายหมายถึงว่าต้องพยายามยับยั้งชั่งใจตัวเองว่า ไม่ให้กินปลาดิบอีกต่อไปแล้วณณตอนนี้หรือกินสุกกินดิบ
ครับ
เนื่องจากว่าถ้าเรายังมีพฤติกรรมตัวนี้อยู่เนี่ยเราก็จะติดพยาธิแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไป
ครับ
อันที่สองคือเรื่องถ่ายให้ลงส้วมสุขลักษณะในการขับถ่ายนะครับ หากเคยมีประวัติกินอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยมาเรื่อยๆเป็นประจำเนี่ย อาจจะแนะนำว่าให้ไป พบ หน่วยบริการสาธารณสุขที่ใกล้บ้านอาจจะเป็นอนามัยศูนย์สาธารณสุขหรือโรงพยาบาลก็ได้ให้รับการตรวจอุจจาระ
ครับ
อย่างที่บอกก็คือว่าบางทีระยะแรกๆเนี่ยไม่มีอาการใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคจะรู้อีกทีก็อาการเยอะแล้วแต่เราตรวจเจอได้ในระยะเบื้องต้นได้
ครับ ครับ
ถ้าตรวจเจอปุ๊บคุณหมอก็จะให้การรักษาให้ยาฆ่าพยาธิ
รักษาง่ายด้วยหายด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
รักษาง่ายด้วยหายด้วย ถูกต้อง
ครับ
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือต้องให้ความรู้แล้วก็บอกต่อกัน ญาติพี่น้องพ่อแม่ต้อง ต้องรณ